สวัสดีพวกเราที่รักทุกคนครับ ผมกำลังรู้สึกถึง ทฤษฎี Butterfly Effect ทฤษฎีของผีเสื้อ ที่เรามักจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นจากความไม่บังเอิญ แต่ความจริงแล้วมันมีเหตุผลของมัน เราถึงเรียกว่า Butterfly Effect Butterfly Effect คืออะไร Butterfly Effect ก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าค้นพบ สิ่งนี้มาเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คนสมัยนี้เรียก กระบวนการของเหตุและผลของการเกิด ขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือการเกิดขึ้นของทุกสิ่งที่มีสาเหตุของมัน ที่ว่าไม่ว่าสิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Butterfly Effect ซึ่งแน่นอนหน้าที่ของเราก็คือเรียนรู้ ที่จะ feel มันที่จะ รู้สึกกับมันที่จะ ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดบนโลกใบนี้ เป็นที่มาของปรัชญามนุษย์พันธุ์ใหม่ หรือมนุษย์ยุคใหม่ ที่ผมเชื่อว่าจักรวาล หรือสรรพสิ่ง ที่หลอมรวมเป็นตัวเราเป็นชีวิตที่มันดำรงอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ชีวิตอาจจะเกิดขึ้นจากการวิวัฒนาการอย่างที่ชาญดาวิน ได้กล่าวถึงทฤษฎีวิวัฒนาการ ว่าชีวิตไม่ได้มีผู้สร้าง หรืออย่างที่คันจุงหรือซิกมันด์ฟรอยด์นักจิตวิทยา ผู้เป็น ปรมาจารย์ผู้ ค้นพบสุดยอดวิชาทางจิตซึ่งมีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา คันจุงหรือซิกมันด์ฟรอยด์พูดคล้ายๆกันว่าพฤติกรรมของจิต หรือการกระทำของชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก การ ขับเคลื่อนของ สิ่งที่เรามองไม่เห็น ที่เราเรียกว่าพลังงานที่เราเรียกว่าจิต เราทุกคน กำลังเรียนรู้ชีวิตอย่างที่เราใช้คำว่า ชีวิตของเราทุกคนคือผลรวมของสิ่งที่เราเลือกชีวิตของเราทุกคน คือผลรวมของสิ่งที่เราเลือก เลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้เลือกที่จะเดินทางรอบโลกเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างคนมั่งคั่งร่ำรวย เลือกที่จะมีความสุขมีความสำเร็จกับชีวิต หรือเลือกที่จะมีความสุขกับตัวเอง เราเป็นคนเลือกชีวิตของเราคือผลรวมหรือผลลัพธ์ ชีวิตของเราคือผลรวมหรือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราเลือก นี่คือ Mission Possible ภารกิจที่เป็นไปได้ที่เราจะได้รู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงเหมือนที่ผมเลือก ที่จะสื่อสารกับพวกเราสื่อสารกับตัวผมเอง จริงๆแล้วผมปรารถนาที่จะสื่อสารกับตัวเองทุกๆวัน ในทุกๆรูปแบบในทุกๆโมงยาม ให้เรารู้สึกกับชีวิตแบบ feel good ให้เรารู้สึกกับชีวิตแบบเจ๋งเลย แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องลุกขึ้นมา feel กับชีวิตลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมารู้สึกดีกับชีวิต ทฤษฎี Butterfly Effect เนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่บอกว่าเด็ดดอกไม้ สะเทือนถึงดวงดาว มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงตอนที่เรา อยู่ในกระแสตอนที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ ตอนที่อะไรเกิดขึ้นกับเราก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เกิดขึ้นโดย ปุบปับฉับพลันแต่มันเป็นผลลัพธ์ เป็นผลรวมของสิ่งที่เราเลือกเพราะชีวิตของเราคือผลรวมของสิ่งที่เราเลือก นี่แหละคือภารกิจ ที่ทำให้เราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต อยู่ทุกๆวันทุกๆลมหายใจ นั่นหมายถึงความรู้สึกของการ ลุกขึ้นมา ทำงานลุกขึ้นมาใช้ชีวิตลุกขึ้นมา feel good กับตัวเองลุกขึ้นมารู้สึกดีๆกับชีวิต ลุกขึ้นมาสื่อสารกับตัวเองไง ลุกขึ้นมาเอาใจใส่กับชีวิต ลุกขึ้นมาหล่อลุกขึ้นมาสวยลุกขึ้นมาดูดีแต่ไม่ใช่เปลือกไม่ใช่สิ่งที่ห่อหุ้ม ไม่ใช่ เครื่องประดับไม่ใช่นาฬิกา ไม่ใช่รถ ไม่ใช่ บ้านไม่ใช่เสื้อผ้าไม่ใช่ หน้าอะไรเสื้อผ้าหน้าผม แต่มันหมายถึง การตกผลึกการหล่อหลอม และการเจียระไนตัวเอง ที่เราจะเอาใจใส่กับชีวิตมากขึ้นใช่ไหมล่ะ ที่เราจะรู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้นใช่ไหมล่ะ ที่เราจะรู้สึกฟีลกับตัวเองที่เราจะรู้สึก รู้สึกจึ้งกับชีวิต ภาษาแสลงของคนสมัยนี้ คือการใช้ชีวิตให้มันเจ๋งไปเลยให้มันเต็มคาราเบลไปเลย สำหรับผมมันอาจจะหมายถึงความรู้สึก ที่เราต้องกลับมานับถือตัวเองกลับมาเคารพตัวเองกลับมาไว้วางใจตัวเอง กลับมาศรัทธาในตัวเองถ้าเราไม่ให้เกียรติตัวเราเอง ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเองใครเขาจะมาเห็นคุณค่าของเราล่ะ การโค้ชตัวเองเนี่ยมันเป็นศิลปะ ที่ว่าด้วยวิทยาศาสตร์ของการตื่นรู้ของความเป็นมนุษย์ ที่เราเรียกว่า spiritual science มันหมายถึงการตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะเอาชนะความงี่เง่าในตัวเองมันหมายถึงการ ตระหนักรู้ในชีวิต ที่จะไม่ใช้ชีวิตแบบ อะไรแบบงกงกเงินเงินหรือเงอะงะไปวันๆหรือใช้ชีวิตแบบสลึมสลือหลับๆตื่นๆแต่ผมหมายถึงการเข้ามา บูตตัวเอง เข้ามา reset ระบบเข้ามาเจ๋งกับชีวิตเข้ามารู้สึกดีกับชีวิต ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นไง จุดเริ่มต้นที่จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันแพงมันเจ๋งมากมันสุดยอดที่สุด ไม่มีใครทำแทนเราได้ไม่มีใคร ช่วยเราได้ ไม่มีใครช่วยให้เราหายใจไม่มีใครช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ เราต้องรู้สึกกับชีวิตของเราเราต้อง ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด ภาษาสมัยนี้ที่เขามักจะใช้คำว่าเรามีชีวิต เรามีเพียงชีวิตเดียวชีวิตเรามีเพียงชีวิตเดียวใช้มันให้คุ้มที่สุด ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปแบบงงงงวยงวยงวยงงง ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปแบบ ไม่รู้เรื่อง วันนี้เราต้องรู้สึกกับความเป็น supernatural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ศาสตร์ของจักรวาลศาสตร์ของความเป็นสุดยอดมนุษย์ อย่างที่เรามักจะใช้คำว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตื่นขึ้นมาเหมือนคนตื่นธรรม เหมือนคนตื่นรู้ เหมือนคน ตื่นแล้ว เหมือนคนตื่นขึ้นมาที่เราเรียกว่า wake up infinity ตื่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตื่นแล้วตื่นอีกเพื่อจะได้รู้สึกกับชีวิต เพื่อที่จะได้รู้สึกกับชีวิต อย่างตรงไปตรงมา เพื่อจะเอาชนะความ โง่เขลา ความเรื่องมากความหยุมหยิมความ วุ่นวายในใจเราถ้าเราไม่กล้าวางใจเราไม่กล้าปล่อยวางอดีต แล้วเราจะเอาหัวใจที่ไหน เราจะเอาหัวใจที่ไหนไป ต้อนรับ ชีวิตที่มัน เหนือกว่าถ้าเรายังจมปลักถ้าเรายังจด อะไร จดจ่ออยู่กับอดีต เราจะใช้ เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันได้ยังไงเราจะใช้ชีวิต เพื่อมีชีวิตอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ได้ยังไง เราต้องออกจากอดีตเราต้องออกจากความวุ่นวายหรือแม้แต่เราต้องไม่ฟูมฟายและขนขวายกับอนาคต จนลืมว่าปัจจุบันเนี่ย the power of now เนี่ยที่นี่เดี๋ยวนี้มันเจ๋งที่สุดมันดีที่สุด ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาเปิดสวิตช์ และติดอาวุธทางจิตวิญญาณให้กับตัวเราเอง แล้วใครจะมาปลุกเราแล้วใครจะมาบูตเรา เราต้องบูตตัวเองเราต้อง fulfill กับตัวเองเราต้อง manifest เราต้อง affirmation เราต้อง self talk หมายถึงอะไรหมายถึงเราต้องสื่อสารกับตัวเองมากขึ้น เราต้องใช้พลังมากขึ้นเราต้อง happy กับชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าเราจะเจอบททดสอบไม่ว่าพายุฝนมันจะโหมกระหน่ำขนาดไหน เราก็อย่าลืม ที่จะลุกขึ้นมาเริงระบำท่ามกลางพายุฝน เราต้องไม่ลืมว่าชีวิตเรามีชีวิตเดียวเกิดมาเพียงครั้งเดียวมีลมหายใจที่มีลมหายใจที่จะ มีชีวิตอยู่ ตราบจนกว่าจะสิ้นลมหายใจเพียงแค่ชีวิตนี้ชีวิตเดียว และมันคือจุดเริ่มต้น ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่มัน challenge ที่มันท้าทายคุณที่มันท้าทายผม ถ้าผมไม่มีเรี่ยวแรงถ้าผมไม่มี passion ไม่มีความหลงใหลไม่มีความปรารถนาในชีวิตอย่างแท้จริง ผมจะลุกขึ้นมา ผมจะลุกขึ้นมาได้ยังไงผมจะมีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมามีเรี่ยวแรงและใช้ชีวิตบนโลกนี้ได้ยังไง ต้องใช้หัวใจยิ่งใหญ่ขนาดไหน ต้องใช้ความรู้สึกขนาดไหน เราถึงจะก้าวข้ามผ่านความไม่รู้ความผิดพลาด หรือความล้มเหลวที่เรามักจะ เผชิญกับมันอยู่ระหว่าง เส้นทาง จนลืมไปว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความผิดพลาด จนลืมไปว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น ของการเอาชนะ บททดสอบของชีวิต ผมมองเข้าไป ในความมีอยู่ของคนคนนี้ของผู้ชายคนนี้ของมนุษย์คนนี้ แล้วผมรู้ว่าเขาพยายาม เขาขวนขวายเขาปรารถนาแรงกล้าที่จะ รู้สึก กับชีวิตอย่างแท้จริง รู้สึกถึงความ ท้าทายครั้งสำคัญ ที่จะใช้ชีวิตในช่วง สำคัญนี้ ให้มัน คุ้มค่าที่สุด คุณเองก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกับผมคุณอาจจะโชคดีกว่าผมด้วยซ้ำไป ที่คุณอาจจะรู้สึกได้ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ยังเยาว์วัยตั้งแต่ยังอายุไม่มาก คุณตื่นขึ้นมาเถอะเพราะการตื่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลืมการลืมตา แต่มันคือความรู้สึกของจิตวิญญาณ มันคือการรู้สึกตัวมันคือการตื่นรู้ มันคือ awakening เหมือนงานหนังสือเล่มใหม่ของผมที่จะเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ 2025 เนี่ย หนังสือที่ชื่อ Wake Up Infinity ตื่นรู้ไม่สิ้นสุด Wake Up Infinity ตื่นรู้ไม่สิ้นสุดหนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือ และกระบวนการของโปรแกรมพิเศษที่เรียกว่าคอร์สออนไลน์ที่มีคู่มือเป็นหนังสือกว่า หนากว่า600หน้า และในขณะเดียวกันหนังสือก็จะได้อธิบายถึงกระบวนการของการ เปิดสวิตช์ ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในโลกยุคใหม่ ที่เราเรียกว่าปรัชญามนุษย์ ยุคใหม่ ที่ทำให้เราออกจาก โลกมิติที่3ออกจาก ข้อจำกัด แล้วใช้ชีวิตอย่างไม่มี limit ใช้ชีวิตแบบไม่มีข้อแม้ เราจะได้รู้สึกถึงชีวิตที่มันเจ๋งที่สุด ขณะนี้หนังสือได้เปิดจองแล้วโดยมีบก.ที่มี ความตั้งใจจริง ที่จะทำให้หนังสือเล่มนี้มันออกมามี คุณค่าที่สุดคือน้องปุ่น ผู้ช่วยคนเก่งของผม เป็นบรรณาธิการแล้วก็มี น้องหญิงอินสปายเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการรวมทั้งทีมงานมีน้องแต้วมี พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจ ใครที่ยังไม่ได้จับจองคู่มือพิเศษไม่ใช่คอร์สออนไลน์อย่างเดียวไม่ใช่ขายหนังสือ แต่เป็นโปรแกรมจิตที่จะเป็นโบนัสเป็นของขวัญปีใหม่ 2025 2025 ให้กับพวกเราทุกคนที่ต้องการที่จะให้อะไรกับชีวิต มอบสิ่งล้ำค่าให้กับตัวเองหรือให้กับหรือจับจอง ชุดปฏิบัติการนี้ที่ประกอบด้วยหนังสือ600หน้าที่ชื่อว่าวับอะไร Wake Up Infinity ตื่นรู้ไม่สิ้นสุดให้กับผู้คนที่เรารักให้กับมิตรสหายของเราก็รีบจับจองในช่วง Early Bird พิเศษนี้ ผมไม่ได้ขายหนังสือ แต่ผม นำเสนอโปรแกรมทางจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าคอร์สออนไลน์ที่สามารถเรียนได้ทั่วโลกมี โปรแกรมพิเศษที่เราเรียกว่า Warp Code Infinity แถมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยรวมทั้งมี ช่วงเวลาเปิดตัวหนังสือในปี 2025 ช่วงเดือนมกราคมต้นปีเลยเราจะเปิดตัวหนังสือ ซึ่งเป็นโปรแกรมพิเศษที่เราเรียกว่า Wake Up Booster Wake Up Booster ตื่นรู้ไม่สิ้นสุดได้เริ่มต้นขึ้นในปี 2025 ขอให้พวกเราทุกคน เปิดใจเพื่อจะรับประสบการณ์สุดยอดนี้ด้วยตัวเอง ความจริงและชีวิต มันสำเร็จ ตั้งแต่เรารู้สึก ถ้าเราไม่คิดมากถ้าเราไม่เรื่องมาก ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตแบบจุกจิกหยุมหยิมเราก็จะไม่เป็นทาสของความคิดไม่เป็นทาสของอารมณ์ ไม่ถูก ชักจูงหรือครอบงำจากผู้คนหรือสังคม เอาชนะ ความคิดลบที่เรียกว่า negative หรือ force แล้วก็สร้าง power power คือพลังpositive positive คือ power ส่วน พลังตรงข้ามก็คือ negative force เป็นพลังที่ทำให้เรารู้สึก อ่อนล้ารู้สึกหมดเรี่ยวแรงรู้สึก ไม่มีความหวังรู้สึกสูญสิ้น แต่ power มากลายเป็น beautiful life ชีวิตที่มันมีแสงสว่าง ที่มันเหมือนเพชรที่กำลังเจียระไนตัวเองทั้งที่ตัวเพชรเนี่ยมันมาจากคาร์บอน ที่ถูกกระแทกกระทั้นที่ถูก อะไรที่ถูกหลอมรวม ด้วยพลังงานของความร้อนที่มีอานุภาพอย่างเข้มข้น จนเกิดการระเบิดขึ้นเหมือนบิ๊กแบง ที่เกิดขึ้นจากความว่างเปล่า ที่นักจักรวาลวิทยานักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันคือจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่ง เมื่อจักรวาลว่างเปล่าเป็นสุญญตา จักรวาลก็เกิดการควบแน่นกันอย่าง เข้มข้นจนเกิดจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่งหรือจักรวาลที่เรียกว่า singularity และเรากำลังเป็นสิ่งนั้น สิ่งที่เรากำลังจะ reset สิ่งที่เรากำลังจะ up level ไปสู่สิ่งที่เหนือกว่า ดังนั้นชีวิตคือผลรวมของสิ่งที่เราเลือก Mission Possible ชีวิตคือผลรวมที่ ชีวิตคือผลรวมของสิ่งที่เราเลือก และเรากำลังเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตใช่หรือไม่ และเรากำลังเลือกสิ่งที่ดี ที่สุดให้กับชีวิตหรือไม่ ชีวิตมันมีค่าเมื่อเรารู้สึกถึงการมีอยู่ของลมหายใจ ชีวิตมันมีความหมายเมื่อเราไม่ใช้ชีวิตแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ไม่ใช้ชีวิตแบบตกตกหล่นหล่น มันเริ่มต้นเมื่อเราพร้อมที่จะ manifest เมื่อเราพร้อมที่จะเนรมิต เมื่อเราพร้อมที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเราเอง เมื่อเราพร้อมที่จะรู้สึกถึงความเป็น ชีวิต ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ลมหายใจ มันคือการ awake มันคือการตื่นขึ้น เพื่อจะใช้ชีวิตที่คุ้มค่าที่สุด ปรัชญา มนุษย์ยุคใหม่ นะมันคือสุดยอดมนุษย์ที่เราเรียกว่า supernatural เป็นมนุษย์ที่ไม่ติดยึด อยู่กับ ความคิด ไม่เป็นทาสของอารมณ์ และเรียนรู้ที่จะเอาชนะใจตัวเอง ด้วยการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมาสอนตัวเอง กลับมา ฝึกฝนตัวเองกลับมาเรียนรู้ชีวิต ในแบบของคนที่ไม่ต้องไปชำเลือง ไม่ต้องไปแอบชำเลืองดูคนอื่นไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องไปอิจฉา ไม่ต้องไป ประชดประชัน ไม่ต้องไปย้อนแย้งกับตัวเองไม่ต้องไปต่อต้านกับ ความจริงที่จักรวาลกำลังมอบ บทเรียนกำลังมอบประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดให้กับพวกเราทุกคน ถ้าทะเลทรายซาฮารายังมีน้ำท่วมได้ ในวันนี้ ถ้า ภูเขาฟูจิ ยัง เผชิญกับสภาวะของ หิมะที่มันหายไปหายสาบสูญไปชั่วพริบตา ที่ทุกปีหิมะจะต้องปกคลุม ยอดเขาฟูจิที่ญี่ปุ่น แต่ปีนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ130ปี หิมะที่ภูเขาฟูจิไม่มีเลย น้ำท่วมใน ทะเลทราย ทอร์นาโดที่รุนแรงที่สุดที่ฟลอริดาเมื่อเดือนที่แล้ว หรือแม้แต่น้ำท่วมที่ เชียงรายเชียงใหม่ และภาคเหนือของประเทศไทยที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ 20-30 ปี การเปลี่ยนแปลงของโลก ที่เนปาลที่เยอรมันที่ฝรั่งเศสก็น้ำท่วม และมีแผ่นดินไหวหรือมีวิกฤตที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติยังไม่รวมไวรัส ที่กำลัง up level เพื่อที่จะมาท้าทายภูมิคุ้มกันของมนุษย์ แต่วันนี้เราต้องติดตั้ง ติดวงจรเราต้องติดระบบภูมิคุ้มกันทางจิตวิญญาณ เราต้องลุกขึ้นมาเพื่อมารู้สึกกับชีวิตที่มันเจ๋งที่สุดเราต้องลุกขึ้นมาเพื่อรู้สึกกับความรู้สึกว่าเราไม่มีข้อจำกัด มันถึงใช้คำว่า infinity ไง ฉะนั้นการเปิด implant การถอดรหัสวงจรชีวิตที่เรียกว่า wake up infinity ตื่นรู้ไม่สิ้นสุดมันคือช่วงเวลาของการตื่นรู้ตื่นธรรม อย่างที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมออกมาพูดอะ ถ้าเราได้รู้ความจริงว่า ชีวิตมันมหัศจรรย์ขนาดนี้ สิ่งที่เราจะตื่นรู้ได้จริงๆก็คือตื่นรู้ในชีวิตจากการมีสติปัญญา ไม่ใช่ตื่นรู้ด้วยการฝากโชคชะตาหรือความหวัง ไว้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครในโลกนี้ แล้วเราจะรู้ว่าเราคือนายของโชคชะตาเราคือนายของชีวิตเราคือผู้พิชิตเราคือผู้พิชิตชีวิตของเราใช่หรือไม่ ถ้าเราต้องร้องไห้ เราก็ต้องลุกขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้ม ถ้าเราต้องเจ็บปวด เราก็ต้องก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่เลวร้าย หรือความผิดพลาดนั้นด้วยกัน ตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อจะ reset ตัวเองใหม่เพื่อจะใช้ชีวิตให้มันจึ้งไปเลยบนโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะ นี่คือความรู้สึกที่ผมกำลังสื่อสารกับตัวเองอยู่ทุกๆวัน นี่คือหัวใจ ที่มันกำลังร่ำร้องให้ผมรู้สึกกับชีวิต ในแบบที่เจ๋งที่สุดในแบบที่ fulfill มากในแบบที่เรารู้สึกว่าเรามีพลังเราขับเคลื่อนชีวิต ไม่ใช่ด้วยความเครียดไม่ใช่ด้วยความจริงจังจนกลายเป็นคนที่ตื่นตระหนกหรือจนกลายเป็นคนที่ เข้มงวดกับตัวเองจนเกินไป รู้จักคำว่ายืดหยุ่นแต่รู้จักคำว่าความสมดุลชีวิตที่เรียกว่า balance life and balance work and balance มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างคุณค่า มันคือการค้นพบปรัชญาของมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่ทำให้เราออกจากเปลือกเข้าสู่แก่นแท้ ออกจากกระพี้เข้าสู่ความเป็น supernatural ผมรู้สึกกับชีวิต ที่เจ๋งที่สุด อย่างน้อยคุณก็อาจจะต้อง เผชิญกับบททดสอบที่แสนสาหัส อย่างน้อยคุณต้องเผชิญกับโลกที่อาจจะไม่ได้สวยโสภา ในแบบของคนที่ ใฝ่ฝันที่จะหาโลกในอุดมคติหรือยูโทเปียน หรือยูโทเปีย แต่วันนี้คุณกำลังค้นพบสิ่งที่เหนือกว่านั่นก็คือการลุกขึ้นมาเพื่อเห็นโลก และตระหนักรู้ถึงชีวิต และตระหนักรู้ถึงชีวิตตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่ตรงนี้ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่นี่เดี๋ยวนี้ แล้วเราจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ที่นี่และเดี๋ยวนี้เราจะยังมีโอกาส เราจะยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นที่จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าที่สุด ได้อีกเมื่อไหร่ล่ะ ชีวิตมีคำตอบ ตรงที่เราใช้หัวใจ ในการคิดในการสื่อสารกับจิตวิญญาณ ตรงที่เราไม่อยู่ ภายใต้การควบคุมของสมอง แต่เรากลับใช้สมอง และศักยภาพอันได้รับของ คลื่นไฟฟ้าที่สร้างเครือข่ายของ โครงสร้าง แอ็กซอน จากนิวตรอนที่มันกำลังเข้าไปจูนสมองของเราด้วยเซลล์ 96 ล้านเซลล์จนเกิดการหลั่งสารโดส DOSE โดสเป็นสารที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในระดับของ ของจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นจากการ spark ในสมองสารโดสคือดีมาจากโดพามีนที่ทำให้เราเกิดการกระตือรือร้นการตื่นตัว จากนั้นก็ออกซิโทซินสารออกซิโทซินสารที่ช่วยกระตุ้นการ รับรู้ของสติสัมปชัญญะหรือความรู้สึกของชีวิตและตามด้วยสารเซโรโทนินมันคือการ awake มันคือการมีสติมันคือความรู้สึกสงบมันคือความมีสมาธิมันคือความปิ๊งแวบ แล้วตามด้วยสารตัวสุดท้ายก็คือ เอนโดฟิน DOSE ตัวสุดท้ายคือ เอนโดฟินสารของโดสเอนโดฟินตัวสุดท้ายเนี่ยมันช่วยสร้าง ความรู้สึกสงบสุข มันหลั่งสารแห่งความสุขเหมือนสารเมลาโทนิน มันทำให้สมองเกิดปฏิกิริยาทางควอนตัมที่เรียกว่า DMT จะเกิดการวาบจะเกิดการตื่นรู้ซึ่งทั้งหมดนี้คือการเปิดสวิตช์คือการปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหล ถ้าเราไม่ตื่นรู้ตื่นธรรมถ้าเราไม่ตื่นด้วยตัวเราเองแล้วจะรอให้ใครมาปลุกให้เราตื่นอีกเล่า เราจะรอให้ใครมาปลุกให้เราตื่นอีกเล่าใช่เราจะต้องปลุกสารออกซิโทซินสารเซโรโทนินสารโดพามีนสารเอนโดฟินและสุดท้ายก็คือเกิดปฏิกิริยาทางควอนตัมในสมองเราที่เรียกว่า DMT เราจะเกิดความรู้สึก วาบเกิดความรู้สึกตื่นว่าเป็นภาษาฟิสิกส์ที่เรียกว่าการตื่นของจิตที่มีความเร็วมากกว่าความเร็วของแสงเพราะจิตที่มันกำลังตื่นขึ้นมามันคือการสั่นสะเทือนของอนุภาพหรือคลื่นสมองของพระเจ้าในตัวเราที่เรียกว่าฮิกโบซอนอนุภาพที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ใช่มนุษย์ เราไม่ใช่มนุษย์เท่านั้น ที่กำลังลุกขึ้นมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้แต่เราคือจิตวิญญาณที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ต่างหากนี่คือภารกิจของการตื่นรู้ของจิตสำนึกใหม่ของ Super Consciousness ของ Supernatural ที่ดร.โจ ดิสเพนซาดร.โจบอกว่าตอนที่เราตื่นรู้แบบ มนุษย์พันธุ์ใหม่เซลล์สมองของเรานี่เกิดปฏิกิริยา ที่เกิดคลื่นความถี่อย่างลึกซึ้งมีระเบียบมีความเข้มข้นสูง โดยมีคลื่นสมองที่เรียกว่า brain wave ประมาณ 40 เฮิรตซ์ขึ้นไปจนถึง 101 เฮิรตซ์ช่วงที่มันเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้เราก็จะออกจาก อะไรออกจากโลกมิติที่ 3 ออกจากความคิดขยะออกจากความรู้สึกสับสนตอนที่เรามีคลื่นสมองปกติทุกๆวัน เราจะคิด เราจะวุ่นวายกับความคิดประมาณ 60,000 เรื่องต่อวัน แล้ว 90% เป็นเรื่องเก่าๆที่วนเวียนซ้ำซากตลอดชีวิตของเราเราคิดแบบซ้ำๆซากๆใน 60,000 เรื่อง ในแต่ละวันแต่ตอนที่เราพลิกขั้วจาก beta wave ซึ่งเป็นคลื่นสมองของมนุษย์ธรรมดาคนปกติทั่วไปที่หมกมุ่นวุ่นวายอยู่กับความคิดเป็นคลื่นสมองของอัจฉริยะคือพลิกขั้วเป็น gamma wave ที่มีอยู่ในนักบวชในคนทำวิปัสสนาหรือคนที่มีประสบการณ์ตื่นรู้ทางจิต gamma wave ที่มีคลื่นสมอง 40 เฮิรตซ์ขึ้นไปจะสร้างเครือข่ายแอ็กซอนให้เกิดความรู้สึกเชิงบวกที่เรียกว่า positive thinking power ก็จะเกิดขึ้นอย่าง เข้มข้นส่วน force ที่เป็น negative ที่เป็นความรู้สึกอ่อนล้าความรู้สึกโทษตัวเองความรู้สึกผิดหรือแม้แต่ประสบการณ์ที่เรามักจะ คิดว่ามันทำให้เราติดกับหรือฉุดรั้งให้เรารู้สึก ทุกข์ทรมานมันจะกลายเป็นอาวุธให้เราลุกขึ้นมาต่อกรกับความสำเร็จพิชิตเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน เดินทางไปพิชิตภูเขาที่สูงที่สุด ซึ่งมันเป็นภูเขาที่อยู่ในใจของคุณไม่ใช่ภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ที่เอเวอเรสต์แต่มันคือการค้นพบเอเวอเรสต์ที่อยู่ในหัวใจของเราเราจะพิชิตหัวใจของเราเมื่อเราค้นพบเอเวอเรสต์ในหัวใจของเราและนี่คือภารกิจของการค้นพบวิธีการใช้ชีวิต ที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ขอบคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของครูลิซ่าหรือน้องปุณน้องเปรมยุดา หญิงอินสปาย ชัยน้อยหรือทุกท่านนะโค้ชมิวกี้ และเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนที่กรุณาแชร์ไลน์นี้กันทุกๆท่านทุกๆคนรวมทั้งลูกศิษย์ที่เมียนมาที่หงสาวดีและทั่วโลกหรือท่านที่กลับมาดูไลน์นี้ย้อนหลัง คุณ ชีวิตของคุณคือผลรวม หรือผลลัพธ์ ของสิ่งที่คุณเลือก ชีวิตของคุณทุกคนคือผลลัพธ์ ของสิ่งที่คุณเลือก ขอบคุณครับ